สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มออมชายครับ ก็จะมานำเสนอเรื่อง Design and Development of Apple Classy นะครับ หรือว่าการออกแบบและพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับแยกประเภท Apple นะครับ
Apple Classification นะครับ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับแยกประเภทของแอปเปิลทั้งทั้งหมด เจ็ด ชนิด คือ Braeburn Apple Crimson Snow Apple Golden Apple Granny Smith Apple Pink Lady Apple Red Apple และก็ Red Yellow Apple ครับ ซึ่งแอปเปิลทั้ง เจ็ด ชนิดมีลักษณะสีและรูปทรงที่แตกต่าง ซึ่งบางชนิดมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันมาก จึงยากต่อการคัดแยกของผู้ผลิต ที่จะนำแอปเปิลไปใช้ในการแปรรูปต่างๆ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการประหยัดเวลา และลดจำนวนคนในการผลิตได้ครับ
System Design การออกแบบระบบนะครับ อันนี้ที่เห็นจะเป็นบล็อกไดอะแกรมของแอปเรานะครับ เราจะในแอปเราเนี่ยเราจะกำหนด Input เป็นภาพถ่ายรูป Apple นะครับ จากนั้นเอา Input ที่ได้เนี่ยเข้าสู่กระบวนการ Process นั่นคือการทำการเทียบรูปที่ได้จาก Input กับรูป Dataset ที่มีอยู่ว่ามันมีความคล้ายคลึงกับ Apple ชนิดไหนนะครับ หลังจากที่เรา process เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ output ออกมาเป็นการบอกได้ว่า Apple ที่ใส่เข้ามาในรูป Apple ที่ใส่เข้ามาใน Input เนี่ยมันมีเป็น Apple ชนิดไหน แล้วจะมีการเป็นบอกค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็น A I App Architecture นะครับ เราจะแบ่งเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกจะเป็น Input ก็คือการรับภาพของ Apple เข้ามา ส่วนที่ สอง ก็จะเป็นส่วนของ Process โดย Process เนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองส่วนคือ Image Pre-process ก็คือจะเป็นการจัดการเกี่ยวกับตัวรูปภาพ เราก็จะมีการแบ่งระดับของแบ่งระดับขององค์ประกอบของภาพ เพื่อง่ายต่อการที่จะเอาไปคัดแยกนะครับ ตัวที่ สอง ก็จะเป็น Classification Process นะครับ ก็คือจะเป็นการใช้ในการคัดแยก ก็คือเราจะมี สอง ทางครับ จะมี Training Set กับ Validation Validation Set ครับ Training Set เนี่ยจะเป็นการ train นำชุดข้อมูลที่ได้เนี่ยไปสอนให้กับตัวโมเดลก่อนนะฮะ หลังจากที่เราสอนเสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถคัดแยกคุณลักษณะได้ พอคัดแยกเสร็จปุ๊บเราก็จะไป train S V M classifier S V M ก็คือ support vector machine หรือก็คืออัลกอริทึมที่ใช้ในการคัดแยกครับ พอเรา train เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมา train โมเดลอีกรอบหนึ่งพอ train โมเดลเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วก็จะมาได้เป็น ผลการคัดแยก Apple ครับ ส่วนทางด้านขวานะครับ validation set ก็จะเป็นการนำชุดข้อมูลที่ถูกใช้หลังจากการ ทำการ train โมเดลเสร็จแล้วเนี่ยครับเพื่อเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของโมเดลว่ามัน มีความถูกต้องมากมีความแม่นยำมากแค่ไหนครับ จากนั้น ก็จะเข้าสู่ train โมเดลอีกรอบและทำการคัดแยก Apple ครับ
ในส่วนของ DevTool and System Environment นะครับ สิ่งที่เราใช้เนี่ยก็จะมี Python นะครับ ซึ่งคือภาษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับสูงนะครับ โดยที่ออกแบบให้เป็นภาษาสคริปต์ที่ง่าย แล้วก็มีโครงสร้างและไวยากรณ์เนี่ยที่ไม่ซับซ้อนเลย โดยที่เราได้ใช้เขียนโค้ดนะครับบน ไอ ดี ไอ ดี อี ของ Jupyter นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว TensorFlow ครับ ก็คือ Deep Learning Library นะครับของ Google นะครับ ที่เราได้ใช้ Machine Learning เนี่ยเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการทำงานของแอปเรานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว Anaconda นะครับ หรือเป็น Open Source ครับที่จะ รวบรวมเครื่องมือต่างๆเข้าไว้ด้วยกันนะครับ เช่น Code Editor นะครับ วี เอส Code Jupyter Notebook หรือว่า RStudio นะครับ แล้วตัวหลักที่เราได้ใช้เลยเนี่ยก็คือตัว Jupyter นะครับ ซึ่งคือเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่นิยมมากนะครับทางด้าน Data Science โดยที่ สามารถจัดการข้อมูลเป็นจำนวนมากได้นะครับ แล้วก็ ออกแบบการควบคุมการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ Library นะครับ พร้อมทั้ง เขียนโค้ดแล้วก็สามารถดูผลลัพธ์ไปพร้อมกันได้เลย โดยที่ Jupyter Notebook เนี่ยออกแบบมาให้ง่ายต่อการทำงานนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ดีกว่าโปรแกรมปกติทั่วไปครับ
ครับ ส่วนถัดไปจะเป็นส่วนของการอธิบายโค้ดที่ใช้ในงานนะครับผม โดยเริ่มต้นจากการ pip install หรือว่าเป็นการ install TensorFlow Library เข้ามาในโปรแกรมนะครับ ถัดมาจะเป็นการ import library ต่างๆ ที่ใช้ในงานนะครับ ได้แก่ matplot numpy os P T L TensorFlow และ TensorFlow Keras ครับ จากนั้นเราจะทำการ path ไฟล์ที่อยู่ของข้อมูลนะครับ โดยไปที่ Drive C Desktop และเลือกโฟลเดอร์ Apple Classification นะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นการ counting หรือ การนับจำนวนรูปภาพที่มีนะ ถัดมาจะเป็นการกำหนดขนาดของรูปภาพและ batch size นะครับ โดยขนาดของรูปภาพอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ และ batch size อยู่ที่ สามสิบสอง batch size ก็คือการกำหนดขนาดในการอ่านข้อมูลในแต่ละรอบนะครับ ถัดมาจะเป็นการแบ่งส่วนของการ train อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และแบ่ง validation อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนถัดมาจะเป็นในส่วนของชื่อคลาสครับ โดยเราได้ทำการแยก Apple ออกเป็น เจ็ด คลาสนะครับ และสร้างโฟลเดอร์ชื่อตามคลาสในแต่ละคลาสนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวอย่างการแสดงผลนะครับ ถัดไปจะทำการ normalization เพื่อแปลงค่าสีให้สอดคล้องกับการทำ convolution neural network ครับ ถัดมาจะเป็นส่วนของการ compile model ของเรานะครับ โดยจะกำหนดคลาสไว้ที่ เจ็ด คลาส ซึ่งจะเป็นจำนวนคลาสที่เรามีอยู่นะครับ ขั้นตอนถัดมาจะเป็นขั้นตอนการ train model นะครับ โดยจำนวนครั้งที่เราใช้ในการ train model อยู่ที่ สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นส่วนของการแสดงผลนะครับ เราจะทำการเลือกไฟล์รูปภาพจากโฟลเดอร์ test และชื่อไฟล์รูปภาพที่เราต้องการนะครับ โดยเมื่อเราทำการกด run นั้น จะมีคำออกมานะครับ เป็นความน่าเป็นของคลาสของ Apple ที่เราสนใจ และมีเปอร์เซ็นต์ความถูกต้องอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม
ในส่วนของข้อเสนอแนะและการพัฒนา เอ ไอ App ในอนาคตนะครับ ในดั้งเดิมเนี่ยการที่จะ predict ได้ว่า Apple ชนิดนี้เป็น Apple ชนิดใดเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องพิมพ์เพื่อพิมพ์หาไฟล์ภาพนั้นมานะครับ หรือว่าหาที่ของไฟล์ภาพนั้นมาเนี่ยเพื่อที่จะดึงรูปภาพเข้ามาแล้วก็ให้แอปนะครับ predict แต่ว่าถ้าเป็นในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถเลือกรูปภาพนะครับจากคลังภาพมาได้เลย หรือว่าถ่ายภาพนะครับ แล้วก็นำภาพที่เราถ่ายเนี่ยมาระบุได้เลยว่าเป็น Apple ชนิดใดนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องพิมพ์เข้าไปแล้วแล้วก็ยังที่จะสามารถบอกได้นะครับ แบ่งแยกประเภทของ Apple หลาย ๆ ลูกเนี่ยพร้อมกันได้ พร้อมทั้งกับบอกจำนวนของ Apple ตามชนิดนั้นได้ด้วยครับ
ครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นอ้างอิงต่างๆที่ใช้ในงานชิ้นนี้นะครับ สุดท้ายกลุ่มของพวกเรากลุ่มออมชัยนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ